สวัสดีค่ะ ยายใส ชาแนลนะคะ พามาเบิ่งอันยอดดอกมะม่วงค่ะ เป็นอยู่เพิ่นใต้ๆ ต่ำๆ ค่ะนะคะ <laughs> ยอดนี้เนาะค่ะเนาะ ช่อนี้ต่ออยู่ใต้ๆ ต่ำๆ เวลาหน่วยพอออกมาสิบ่ลากดินอยู่บ่เนาะค่ะเนาะ เออ ค่ะ เป็นอีหยังที่ดี เป็น <laughs> โอ้ย ยายใสก็สิลง เป็นอีหยังที่แปลกอยู่ค่ะ ปีนี้อยู่ต่ำๆ ก็ออกเนาะ ออกดอก แล้วก็บ่ออกปานนี้เนาะค่ะเนาะ ออกดอกลงมาสิเนี่ย หน่วยก็หน่วยออกมาสิบ่เกลืออันนั้นขี้ดินอยู่บ่ค่ะ กำลังหน่วยเขากำลังสิเป็นค่ะนี่ เห็นบ่ค่ะ น้อยๆ นี่เห็นนะ หน่วยเขากำลังสิออกหมดแล้วค่ะ นี่ เอ้ย เดี๋ยวถ้าออกหน่วยออกหยังยายใสสิถ่ายเบิ่งใหม่ คือสิเอาแต่อ่อนซ้อนเนาะเนาะ ค่ะ อยู่เทิงๆ ก็หลาย อันนี้เอามาให้เบิ่งอันกิ่งที่เขาอยู่ต่ำๆ เนาะค่ะเนาะ อยู่โคนต้นเนาะค่ะเนาะ กิ่งๆ เนี่ย โอ้ย ต้นนี้ก็เฟื่ออยู่ เดี๋ยวหักง่านี่ออกกันเนาะค่ะเนาะ เฟื่อช่อมะม่วงกำลังสวยเชียว เขาเฟื่อดอกมะม่วง ช่อมะม่วงนะคะ กะถ่ายให้เบิ่งค่ะ อ่อนซ้อนค่ะ อยู่ใต้ดินก็มีเนาะค่ะเนาะ <laughs> อยู่ใต้พื้นอยู่ ก็ยังมีค่ะ ค่ะ โอ้ย คันหน่วยมานี่เอ้ย ลากพื้นอยู่นะคะเนาะ ค่ะ ยายใสก็ขออนุญาตจบคลิปนะคะ ค่ะ ขออนุญาตจบคลิปค่ะ ขอบคุณหลายๆ นะคะ ดอกมะม่วง ช่อดอกมะม่วงมาให้ดูค่ะ ถ้าเขาออกหน่วยยายใสจะมาถ่ายเบิ่งใหม่นะคะ ขอบคุณนะคะ สวัสดีค่ะ